ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนมาลบตัว โทเค็นของ Notify นะครับ แต่เราทำแบบ API เดี๋ยวเรามาดู use case ที่ทำไมเราต้องมาใช้ API ในการลบนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ เวลาที่สมมุติว่าเราทำการออกโทเค็นแบบบุคคลไปแล้ว มีคนติดตามเรา คนเนี้ยติดตามเรา แต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ข่าวสารที่เราเซตเป็นระบบอัตโนมัติเอาไว้ส่งไปหาเขาคนนั้นด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ลบโทเค็นของเขาออกได้นะครับ หรือเราจะลบโทเค็นของเราออกจาก API ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเข้าจากหน้าของตัว Notify ตรงๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะ สมมุติว่า เวลาผมเข้ามาให้บริการลูกค้าใช่ไหมครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะกดเข้าไปรับบริการของผมได้จากตัวที่เป็นโทเค็น ที่เป็นการออกแบบรายบุคคลเห็นไหมครับก็จะถูกเข้ามาและเขาก็สามารถเลือกได้ว่าเขาอยากจะออกโทเค็นแบบไหน เขาก็กดเพิ่มเข้าไปพอกดเพิ่มเข้าไปเสร็จปุ๊บก็มีการทำการลงทะเบียนนู่นนี่นั่น ผมก็จะได้โทเค็นของคนนั้นที่ลงทะเบียนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว พอหลังจากนั้นครับพอเราได้โทเค็นขึ้นมาเสร็จปุ๊บผมก็อยากที่จะลบไอ้โทเค็นที่เห็นอยู่ในรายชื่อเนี่ยตรงเนี้ย ที่เห็นขึ้นมาแล้ว ผมอยากจะเอาออกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำแบบ API เราจะลบออกไปยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำดีกว่าครับป่ะ ตอนนี้นะครับที่อยู่ที่เห็นที่หน้าจอตอนนี้ก็คือ ผมเข้ามาที่ตัว Line Notify แล้วนะครับ ผมทำการล็อกอินก่อน ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ พอตอนที่เราเข้ามาแล้วนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีการทำส่วนบุคคลนะครับ ก็คือตรงนี้เลยก็คือเราได้บริการเนี่ยเราเหมือนคล้ายๆเหมือนเราทำหน้าเพจนะแล้วเราก็จะ มีโทเค็นของเราตรงนี้ขึ้นมานี่ตรงนี้นะครับ เราได้โทเค็นมาแล้ว แล้วเราก็ทุกคนก็อยู่ในนี้นะครับ ที่มีตอนนี้ที่เห็นอยู่หน้าจอคือ 18 คนก็จะรับข่าวสารจาก Notify ที่เป็นเฉพาะนะครับ จากนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเนี่ยเรามีการเชื่อมต่อเห็นไหมฮะเรามีการเชื่อมต่อของตัวโทเค็นนั้น ที่ผมบอกว่าทำเป็นแบบรายบุคคล ดังนั้นข่าวสารที่มาจากผมเนี่ยก็จะส่งหาคนนี้ตลอดเวลานะครับ คราวนี้เราอยากจะยกเลิกออกยังไง ซึ่งถ้าเจ้าตัวไม่เข้ามากดยกเลิกเอง แต่เราก็สามารถที่จะยกเลิกออกไปได้นะครับ โดยการเข้าไปใช้ API นั่นเอง ขั้นตอนของการทำก็คือ ผมจะเข้าไปดูคู่มือก่อนนะด้านล่าง เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เออเราไปเอาคู่มือจากตรงไหนมานะครับ ตอนนี้ตรงคู่มือนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description ไว้ให้นะครับ จะได้เข้ามาถึงหน้านี้ตรงๆได้เลย ต่อมาครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเราเตรียมตัวที่เรียกว่า Postman ตัว Postman ที่เราจะใช้งานนะครับ ผมจะเข้ามาสู่ในการทำ workspace ของตัวเองแล้วนะแล้วก็อยู่ใน collection folder ของเรา จากนั้นกดเครื่องหมายบวกตรงนี้เลยปุ๊บให้เป็นการหยอดค่าของเส้น API ต่างๆ ที่เราจะเอามาใช้งานนะครับ จากนั้นเรากลับไปที่คู่มือของเรา คู่มือของเรานะครับ เราจะเอาโทเค็นที่เราเก็บเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปลบทิ้ง เราก็เลื่อนลงไปเลยปื๊บไปเกือบล่างสุดเลยนะครับปั๊บ แล้วก็ไถขึ้นมาสักนิดนึงปื๊บขึ้นมานะครับ ให้มันมีเขียนเลยนี่คำนี้เลยนะครับ revoke ตัวนี้ นี่คือเส้น API ที่เราจะทำการลบตัวโทเค็นของคนนั้นออกไปนะครับ ก็ให้เราทำการ Copy ตัวนี้ก่อนเลยเส้น API เส้นนี้นะครับ ด้านข้างของมัน method คือเป็นคำว่า post นะครับ แล้วกลับไปที่ postman ให้เราเอาไปวางเลยครับปุ๊บนี่เราก็จะได้เส้น API มา 1 เส้นนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราเปลี่ยนจาก get ตรงนี้นะให้กลายเป็น post พอเราเปลี่ยนเป็น post เสร็จแล้วกลับไปดูที่คู่มือครับว่าคู่มือบอกว่าต้องการอะไร คู่มือบอกว่าในที่นี้นะครับเขาต้องการอยากจะได้สิ่งต่างๆ ก็คือ request เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการ request นะครับ request method มีอะไรบ้าง method เมื่อกี้เรากรอกไปแล้วนะครับ เป็นการทำเรื่องของ post นะครับ จากนั้นตัว content type นี่คือสิ่งที่ทาง คู่มือนะครับต้องการ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้แหละเข้าไปใส่นะครับ มันมี 2 ฝั่งนะ ฝั่ง key แล้วก็ฝั่ง value กลับเข้ามาที่ postman ครับ เข้ามาที่ส่วนของ header นี่ตรง header นะครับ ในสิ่งที่ทาง LINE ต้องการ เราก็กดวางไปก่อน เราจะกดวางนะครับ ผมจะเอา content type 1 ตัว ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ด้านขวามือ เราก็จะวางตัว value ลงไปนะครับ เราก็เอาแค่ส่วนนี้นะ นี่ลบ content type ออกไป เราจะเหลือแค่นี้เลย ตัวนี้ พอเราได้เสร็จแล้วกลับไปดูนิดนึงครับว่าเขาอยากได้อะไรอีกนะแล้วก็เข้าไปดูครับว่าสิ่งที่เขาอยากได้เขาบอกว่าเขาอยากจะให้ authorization เนี่ยก็คือเรารู้ว่า bearer token ของเราคือเอาโทเค็นของเจ้าคนนั้นแหละ มาใส่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาโทเค็นคนนั้นมาใส่นะ โดยหัวข้อตรงนี้นะ authorization กลับมาที่ postman นะครับ ก็เลือกมาที่ authorization นี่เลย คลิกมาหนึ่งครั้ง แล้วก็drop down นี้เลื่อนลงมานะครับ หาที่คำว่าเขียนว่า bearer token ปุ๊บนี่ พอเราได้ bearer token มาเสร็จปุ๊บ เราก็ไปเอาโทเค็นของ notify ที่เราเก็บมานะครับ เดี๋ยวผมไปเอาโทเค็นก่อนนะ เมื่อเราไปเอาโทเค็นจากที่เราเก็บมาแล้วนะครับ ตอนแรกเลย เสร็จแล้วเราก็เอามาลบเลยนะครับปุ๊บ เราก็ไปวางแทนที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ลบข้อมูลนั้นนะครับ ตัวนี้ทิ้งออกไปได้เลย นี่แค่นี้เลยครับ ถ้าเราทำบ่อยๆนะ เราก็อาจจะเซฟไว้ก่อนก็ได้ผมเซฟไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะทำเรื่องว่าเป็นการลบ โน้ตไว้ก็ได้ว่าจะเป็นการลบ notify ผมโน้ตไว้ก่อนจะได้ครั้งต่อไปเราก็จะได้ง่ายต่อการที่จะเอามาใช้งาน ตอนนี้เราจะ ลบ notify token นะ โอเค เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้ว ก็ เลือกมาส่วนงานที่เราต้องการเก็บนะครับ เราได้มาส่วนและนี่เรียบร้อยเลย จากนั้นครับเราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วนะโทเค็นเราไปเรียบร้อยแล้วตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกลับดูคู่มือหน่อย คู่มือบอกอะไรต่อไหม มีไหมไม่มีแล้วนะครับ ก็คือแค่นี้เลย ถ้าขึ้น status 200 ก็ถือว่าเรียบร้อยเรากลับไปที่ตัว postman ของเรานะครับ แล้วก็เตรียมนับได้เลย 3 2 1 กดป้างขึ้นไปนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สถานะถูกฟ้องขึ้นมาแล้วนะครับว่า โอเคแล้ว message เนี่ยโอเค status 200 ก็คือถูกลบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูครับว่าถูกลบจริงไหมนะ ถ้าเราไปลบคนนั้นไปแล้วนะครับ คนนั้นก็จะมีข้อความเข้ามาแจ้งเตือนที่ LINE นะครับ ว่ามีการลบแล้วผมก็จะไปที่โทเค็นให้ดูนะครับ ปุ๊บนี่โทเค็นของคนนั้นนะ เขาก็จะเห็นข้อมูลแล้วครับว่านี่มีการลบยกเลิกออกไปเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราไปดูครับว่าถ้าถูกยกเลิกนั้นยกเลิกจริงไหมผมจะกลับไปที่ ตัวที่เป็น notify เมื่อกี้นะครับ ที่เราออกโทเค็นนะ ปึ๊บ สังเกตไหมครับว่าเมื่อกี้ที่เขียนว่าตัว bot sticker LTH ที่เป็น news ข่าวสารเมื่อกี้ก็หายออกไปแล้ว และตรงนี้นะครับก็คือการลบตัวที่เป็นโทเค็น ของคนที่เราไม่อยากที่จะส่งข้อความไปหาแบบ API นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่คือการลบแบบโทเค็นนะครับที่เรามีอยู่แล้วแล้วเราก็เก็บเอาไว้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะตัดของเขาทิ้งออกไปได้เลยผ่าน API นะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งให้บอกให้เขาไปลบออกหรือยังไง หรือถ้าสมมติว่าเราทำระบบบางอย่างเราทำระบบเก็บโทเค็นไปแล้ว เราอาจจะจำไม่ได้ด้วยว่า เราไปวางไว้ที่ไหน เราก็สามารถที่จะเอาโทเค็นนั้นน่ะ ถ้าเราไม่อยากที่จะส่งข่าวสารให้เขาแล้ว เราก็สามารถที่จะเอาโทเค็นของเขาออกแบบนี้ได้เลย เป็นการลบแบบง่ายๆนะครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วประยุกต์ใช้จริงๆเนี่ยมันสามารถเล่นได้หลายท่ามาก สามารถที่จะ select เลือกคนที่ต้องการกดตกลงปุ๊บมันก็ลบได้เลยจากการทำหน้าเว็บบ้าง หรือจะอาจจะทำเว็บแอปอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาทำได้ วันนี้เราเอา basic มาให้ดูว่าวิธีการเชื่อม API แล้วเราก็ต้องทำการลบออกไปทำยังไงนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กันเพื่อนนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เรามีเทคนิคอีกมากมายติดตามช่องเราไว้ วันนี้มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้แหละ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ